ไม่ใช่บริษัทที่กูต้องการคนอื่นได้มากูล้มซะก่อนเด็กเมื่อวันซืนยังดูรู้แล้วว่าที่ล้มประมูลและยกเลิกเนื่องจากคนของตัวเองยังไม่ได้ ท่านผู้ชมคง ได้อ่านข่าวบ้างแล้วใช่ไหมฮะในเรื่องของ สัมปทานท่อน้ำที่ส่งเข้าไป EEC จำนวน 25,000 ล้านบาท ที่จู่ๆแล้วกำลังจะเซ็นสัญญาแล้วท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านสั่งให้ระงับ อย่าเพิ่งเซ็นสัญญา ส่วนผู้ที่ชงเรื่องนี้คือคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลังซึ่งดูแลกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง ก็ออกมายืนยันว่าเซ็นได้เซ็นได้เซ็นไปเลยเซ็นไปเลย วันนี้ผมจะมาแฉขบวนการจัดฉาก งานงาบสัมปทานท่อน้ำ EEC 25,000 ล้าน มันเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2565 สอบไปในความไม่โปร่งใสในทางทุจริตเดิมเนี่ยอ้อยกำลังจะเข้าปากช้างควรจะมีการเซ็นสัญญาแล้วระหว่างรัฐบาลกับเอกชนที่ได้งานไปแล้วแต่ถูกฝ่ายค้านคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรออกมาจับพิรุธ นายกเองท่านคงไม่อยากจะเปลืองตัวท่านสั่งเบรกหัวทิ่มตั้งกรรมการสอบ ง้างอ้อยออกจากปากช้างอยู่แต่ยังวางไว้เผื่อจะกินต่อไป ส่วนเอกชนก็ปากกล้าขาสั่นทำซ่าบอกว่าจะฟ้องรัฐในฐานะที่ผิดสัญญาไม่ยอมเซ็นสัญญา ทั้งที่เอกชนเจ้านี้เมื่อผมไปดูประวัติแล้วเนี่ยบริษัทวงสยามเนี่ย ก็ทำมาค้าขายกับสัมปทานรัฐทั้งนั้นคุณจะกล้าฟ้องรัฐหรือเปล่าล่ะคุณแน่จริงคุณฟ้องสิ โครงการท่อส่งน้ำ EEC เนี่ย เนื่องจากว่าสัญญาเก่าเนี่ยมันจะหมดปีหน้าละ 2566 กรมธนารักษ์ซึ่งเป็นเจ้าของงานจัดประกวดราคา 9 สิงหา 2564 ก็มีอยู่ 5 บริษัทที่เชิญเข้ามา มีบริษัท East Water วงสยามก่อสร้างอมตะ Water Global Utility Service WHA Industrial แต่ก็มีแค่ 3 รายที่ยื่นในการที่ประมูลครั้งนี้ 13 สิงหาคมคณะกรรมการได้คัดเลือกให้บริษัท East Water ได้คะแนนสูงสุด ต่อมาประธานคณะกรรมการไม่เห็นด้วยสั่งให้ยกเลิกเขาได้ไปแล้วนะ East Water แต่ดันสั่งให้ยกเลิกประธานกรรมการโดยอ้างว่าร่างขอบเขตสัญญาไม่สมบูรณ์ จึงได้ปรับปรุงใหม่ก็คือว่าพูดง่ายว่า ไม่ใช่บริษัทที่กูต้องการนะคนอื่นได้มากูล้มซะก่อนอ้างว่าร่างขอบเขตสัญญาไม่สมบูรณ์จึงได้ปรับปรุงใหม่คัดเลือกใหม่ ทั้งบริษัท ที่ยื่นข้อสัญญาดีข้อเสนอดีสุดภาครัฐคือบริษัท East Water แต่กูขอล้มมาเพราะกูตั้งใจให้วงสยามได้ก็เลยมีการสรรหาครั้งที่2นี่ท่านผู้ชมจำไว้นะครั้งแรกสรรหาเรียบร้อยแล้วเชิญบริษัทเข้ามา5บริษัท1ใน5นั้นมีคนยื่นเข้าไปแค่3บริษัท1ใน3ที่ยื่นแล้วได้คะแนนสูงสุดก็คือ East Water แต่คณะกรรมการหรือประธานกรรมการไม่อยากได้บริษัทอื่นก็เลยสั่งให้ยกเลิกอ้างว่าร่างขอบเขตสัญญาไม่สมบูรณ์ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอ่านเกมก็อ่านออกแล้วใช่ไหม เด็กเมื่อวันซืนยังดูรู้แล้วว่างานนี้เนี่ยที่ล้มประมูลและยกเลิกเนื่องจากคนของตัวเองยังไม่ได้ก็เลยเปิดการสรรหาครั้งที่2ท่านผู้ชมจับตาคำว่าสรรหาดูเชิญชวนเอกชน5รายเข้ามาประกาศผลการคัดเลือกก็ประวงสยามก่อสร้างเสนอผลประโยชน์ตอบแทน ตลอดอายุสัญญา รองลงมาคือ East Water ห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยล้านบาท ก็เลยทำให้วงสยามเนี่ยมาที่1 TOR เนี่ยมาถูกรัฐบาลวงสยามก่อสร้างถูกรัฐบาลชะลอการเซ็นสัญญาไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะว่ามีความพิลึกกึกกือ ในรายละเอียดในการประมูล การเบรกสัญญาเนี่ยมันเป็นที่น่าสงสัยนะฮะ ฝ่ายค้านได้ร้องเรียนเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับไปยังปปช.ตรวจสอบฝีมือของเสี่ยโจ้จอมแฉแห่งยุคยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ1ใน3เรื่องใหญ่ยุทธพงศ์ให้น้ำหนักไปที่การเซ็นสัญญาโครงสร้างการส่งท่อน้ำ EEC มูลค่ากว่า 25,000 ล้าน ยุทธพงศ์ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ยื่นเรื่องต่อ ประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการติดตามการบริหารงบประมาณ ให้ตรวจสอบความโปร่งใสในการดำเนินโครงการถึง8ข้อท่านผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีท่าน นั่งอยู่บนกระทะร้อนทุกวันนี้ท่านกำลังโดน การยื่นญัตติอภิปรายไม่วางใจแล้วหนึ่งในเรื่องที่จะถูกอภิปรายไม่วางใจก็คือเรื่องของท่อส่งน้ำที่บริษัทวงสยามได้ไปท่านก็เลยต้องให้กระทรวงการคลังตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอย่างละเอียดผมจะตั้งข้อสังเกตว่างานโครงการใหญ่นี้มีการจัดฉากอย่างแน่นอน ไม่โปร่งใสต่อทุจริตและอาจจะเป็นไปได้อาจจะมีการล้มประมูลในที่สุดท่านผู้ชมครับทำไมเขาถึงมองว่าไอ้โครงการบ้านเนี่ยมีปัญหาประการแรกวิธีการของกรมธนารักษ์อ้างว่าเปิดประมูลจริงๆแล้วภาษาคนในวงการผู้รับเหมาก่อสร้างเขาไม่เรียกวิธีนี้ว่าการประมูลเพราะโครงการนี้ไม่ใช่การประมูล ไม่ควรเรียกว่าประมูลเพราะกรมธนารักษ์ใช้วิธีคัดเลือกเอกชนจากหนังสือที่เชิญเอกชนเข้าประกวดราคาซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการ สรรหาคู่สัญญาของภาครัฐซึ่งมันมีอยู่4วิธีท่านผู้ชม1คือจัดซื้อจัดจ้างทั่วไป2เปิดประมูลเลย3คัดเลือก4จัดซื้อจัดจ้างเฉพาะเจาะจง อย่างในกรณีของ ไม้ชี้ป่าช้า GT 200ก็คือจัดซื้อจัดจ้างเฉพาะเจาะจง ส่วนกรณีของท่อส่งน้ำอันนี้คือคัดเลือก โครงการท่อส่งน้ำ EEC นี้ใช้วิธีเชิญเอกชนมาประกวดราคาแล้วกรมธนารักษ์คัดเลือกประกาศผู้ชนะ ภาษาคนในวงการรับเหมาก่อสร้างเขาเรียกว่าการจัดฉากให้มีกระบวนการคล้ายๆการประมูลแต่ความจริงไม่ใช่นั่นเลยคือที่มาของคำถามว่าทำไมไม่เปิดประมูลเพราะการเปิดประมูลจะเปิดโอกาสให้บริษัททั่วไปเลยยักษ์ใหญ่เข้าร่วมประมูลแต่กลับเรียกมาแค่5บริษัทแข่งขันราคากันสาเหตุคืออะไรท่านผู้ชมคือถ้าเปิดให้บริษัทก่อสร้างใหญ่บริษัทอิตาเลียนไทย บริษัทช.การช่างบริษัทซีโนไทยเข้าร่วมประมูล อาจจะเสนอผลประโยชน์ให้รัฐมากกว่าบริษัทวงสยาม ซึ่งคนก็มองว่าเป็นบริษัทก่อสร้างขนาดเล็กข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งท่านผู้ชมครับคุณยุทธนาหยิมการุณอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์เร่งรีบให้เปิดซองการประกวดราคาในวันเกษียณอายุราชการ 30 กันยายน 2564 ปีที่แล้วซึ่งถ้าจะทำให้โปร่งใสจริงต้องมีเปิดให้มีการประมูลใหม่โดยเรียกบริษัทใหญ่อื่นๆทุกบริษัทเข้ามาร่วมประมูลด้วยและคุณยุทธนาหยิมการุณก็ถูกฟ้องที่ปปช.ด้วยเช่นกันว่ามีส่วนสมรู้ร่วมคิดโครงการจำนวนมากใน EC ต้องใช้รูปแบบการร่วมลงทุนแบบการร่วมทุนระหว่างภาครัฐเอกชน เป็นการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐเขาเรียกว่า Public Private Partnership ชื่อย่อคือ PPP ให้เป็นไปตามกฎหมายร่วมลงทุนเพื่อความโปร่งใส กรมธนารักษ์ในยุคของคุณยุทธนาหยิมตระกูลเนี่ย หาช่องเลี่ยง PPP โดยอ้างว่าผลการศึกษาวิเคราะห์โครงการมีการคำนวณมูลค่าโครงการตามกฎหมายว่าโดยการให้เอกชนร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนปรากฏว่าโครงการมีมูลค่าไม่เกิน 5,000 ล้านบาทจึงไม่ต้องดำเนินการตามพรบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐเอกชนปี 2562 เลยใช้วิธีคัดเลือกเอกชนแทนก็เลยมีข้อสงสัยคนถามว่ากรมธนารักษ์จงใจเอื้อผลประโยชน์ให้เอกชนรายใดรายหนึ่งหรือไม่ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายดำเนินการคุ้มครองผลประโยชน์ของรัฐหรือเปล่ามีข้อร้องเรียนว่ากรมธนารักษ์กำหนด TOR ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนในเนื้อหาสาระสำคัญด้านวิศวกรรมสังคมกฎหมายอาทิปริมาณน้ำที่ใช้คำนวณใน TOR จากข้อสงสัยดังกล่าวก็เลยถามว่าใครเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในโครงการนี้บ้างฝ่ายค้านยื่นเอาผิดยื่นปปช.อภิปรายไม่วางใจผู้อยู่ในข่าย5รายคือ 1 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 2 อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง 3 นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังในฐานะประธานกรรมการที่ราชพัสดุ กรมธนารักษ์นี่ไงฮะประธานกรรมการที่สั่งให้ยกเลิกการคัดเลือกครั้งแรกก็คือสันติพร้อมพัฒน์ท่านผู้ชมครับ ยกเลิกเพราะว่าร่างระเบียบการประมูลไม่สมบูรณ์ แล้วคุณเรียกเขาเข้ามาได้ยังไงแล้วคุณยื่น TOR เขาได้ไงแสดงคุณมีเจตนาไม่บริสุทธิ์เลย มีคณะกรรมการราชพัสดุ6คนที่ลงมติรับรองให้บริษัทวงสยามเป็นผู้ชนะประมูลและคนที่5คือนายยุทธนาหยิมการุณอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ที่เร่งรีบให้เปิดซองประกวดราคาในวันเกษียณอายุราชการ30 กันยายน เรามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันดีกว่าท่านผู้ชม งานนี้เป็นบริษัทวงสยามก่อสร้างจำกัดเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงล้มบริษัทอีสต์วอเตอร์เจ้าของสัมปทานน้ำ EEC เจ้าเดิมลงไปได้ บริษัทนี้มีทุนจดทะเบียน630 ล้านตั้งอยู่เลขที่ 111 ซอยพหลโยธิน 8 แขวงสามเสนใน ผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นคนในตระกูลเกิดสินชัย คนที่สำคัญที่สุดชื่ออนุฤทธิ์เกิดสินชัย ถือหุ้นอยู่ 74.52% ที่เหลือก็เป็นญาติพี่น้องลูกสาวบ้างลูกชายบ้าง คุณอนุฤทธิ์เนี่ยเป็นคนที่มี connection พิเศษ สายทำพิเศษคนทุกวงการ วงการธุรกิจวงการกีฬาวงการเมืองเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่า super connection คุณอนุฤทธิ์นี่เขาเรียกชื่อสั้นๆว่าเสี่ยนุ จบหลายหลักสูตรด้วยกันที่เขามีการอบรมกัน เยอะแยะไปหมด ผมขี้เกียจอ่านให้ฟัง นักธุรกิจที่จบหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยย่อมมี connection ที่ไม่ธรรมดา ยิ่งไปเรียนวปอ ยิ่งมีสายทำให้ดีคนมีสีบิ๊กทหารบิ๊กตำรวจนักธุรกิจชื่อดัง เพื่อนร่วมรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้อง ด้วย connection ของเสี่ยนุทำให้บริษัทวงสยามสามารถต่อยอดงานภาครัฐ รู้ข้อมูลลึกกับใคร เมื่อเรามาดูผลงานของบริษัทวงสยามแล้วเลยไม่น่าแปลกใจว่าในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา บริษัทวงสยามก่อสร้าง คว้าสัญญากับหน่วยงานภาครัฐได้ถึง 13 โครงการเป็นเงินตั้ง 5,000 กว่าล้านบาทท่านผู้ชม นี่คือเบื้องหลังที่เกิดเหตุกัน นี่คือประเทศไทย